ภาพ ไอ้น้ำโอเค ขออนุญาตนะพวกไอ้ วันนี้กูจบรุ่น 2550 นะ รหัส 4110009455 ผู้พิพากษาต่างใต้นะ ที่จบรุ่นเดียวกับกูนะ 2500 นะ วันนี้กูโดนตาตายนะจะอยู่เมืองสกลนคร ที่มันบอกว่าไม่ได้ทำถนนนะ สัญญากับในหลวงหรือว่ารอ10กูขอพูดแค่นี้ อยู่บ้านเลขที่ตรงนี้ จะมีอะไรจะเกิดขึ้นไหมนะที่ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นมา วันนี้กูโดนท้าทายในเรื่อง สั่งตั้งปราบดาวเทียม กูไม่มีปืน ไม่มีปืนไม่มีอะไรมีแต่ความคิดที่กูเรียนจบมา วาดรูปในนามตามบรรจนคนเดินดินจุดฝุ่นต้อมหน้าลังจุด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 แล้วกูจะส่งไปในรายการในอดิเทพตานียูทูบ ตอนมึงมาจำอะไรก็ไม่เป็นไรนะโอเคกูขอพูดแค่นี้